เครื่องดูดฝุ่นจะดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณมองไม่เห็นฝุ่นแม่งจะดูดเจอไงวะ ครั้งแรกที่ Dyson สามารถทั้งดูดทั้งถูได้
จริงเหรอครับพี่เนี่ย
เมื่อประมาณ2ปีก่อน เครื่องดูดฝุ่นที่เรียกได้ว่าผมไม่ให้ใครแตะพี่ซัดเอง มันคือ Dyson V12 หัวมีแสงมันมีเลเซอร์นั่นแหละ ผมทำความสะอาดบ้านตอนดึกๆเพิ่งมีแมวในห้องไม่ถึงปีนะฮะ ดึกๆกลับบ้านมา ผมก็เปิดตรงนี้เลยไฟเขียวๆมาเนี่ยนะ ชอบมากที่แบบเวลาทำห้องมืดๆแล้วจะเห็นขนแมวดูดได้ดีมาก แล้วก็บอกว่าเจ้าตัวเนี้ยดีสุดจริงๆ จนมาถึงตัวนี้ครับ มันคือ Dyson V12s detect slim submarine ไม่ใช่นาฬิกา Submarine ของ Rolex หรือ Yellow Submarine ของ The Beatles Dyson detect slim submarine เข้ามาแล้วครับนี่เลย โอ้โหหล่อว่ะนี่นะครับเป็น HEPA filter ที่ล้างได้นะ ภาพมาดูเหมือนเกินจริงนะครับ แต่จริงๆ มันเป็นแบบนี้เลยนะ มันสามารถ detect อะไรพวกนี้ได้เก่งมากเลย แล้วก็มอเตอร์แรงมาก ก้านเขานี่ดูสิงอคง จิ้มเข้าไป ก้านนี่สวย ดูสิให้ดู material ทำไมต้องชื่อ Submarine นะครับ เพราะมันเป็นตัวแรกตั้งแต่ผลิตมาเป็นล้านล้านๆตัวมีกี่รุ่นไม่รู้กี่สิบปีไม่รู้นะฮะ ที่คุณ Dyson ผลิตมาเนี่ย เป็นตัวแรกที่เป็นมากกว่าเครื่องดูดฝุ่น นี่ฮะ DysonSubmarine และนี่ก็คือที่ผมชอบมากที่สุดของตัวเก่าเนี่ยนะ นี่คือตัวนี้สีแบบเดิมเลย แต่เพิ่มเติมคือนี่เขียนด้วย Fluffy Optic นะครับ นี่คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าเลเซอร์ที่ยิงออกไปนี่นะ มันจะแรงกว่าเดิมหลายเท่าเลย ซึ่งก็ดีมากครับ แล้วก็มีตัวนี้นะ Hair Removal Vane อันนี้ Anti Tangle ที่ผมตื่นเต้นมากนี่ครับ Anti Tangle นี่ Submarine ตัวนี้นะฮะดูหัว Submarine นี่นะครับเรียกว่าสามารถขัดอะไรได้บ้างรู้ไหมหินอ่อน หินแกรนิต เสื่อน้ำมัน พื้นไม้ พวกพื้นเซรามิกไวนิลเนี่ย ขัดได้หมด คือดูดได้อะ Dyson ดูดฝุ่นมันคือ the best อยู่แล้วใช่ไหมหลายๆคนรู้ใช่ไหมฮะ รอยเท้าหมาแมวเวลาเหยียบอะไรมาเลอะๆตัวนี้เหมาะมากนะครับ มันไม่ใช่แค่ถูธรรมดาไอตัวหัว Dyson มันหมุนเร็วมากเลย มันคือขัดไปด้วย ก็คือสะอาดเงาแล้วก็แบบเรียบร้อย ไอ้พวกคราบต่างๆ คราบตามห้องน้ำคราบแห้งเกือกกรังต่างๆ เอาหมดครับ ดีใจมากนะ ที่ Dyson มีตัวนี้แล้วฝุ่นแล้วก็เครื่องถูพื้นแยกกัน ตัวนี้ก็คือ the best แล้วมาต่อก็คือว่าไอ้เจ้าตัว Fluffy Optic อันเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ย ผมรักอันนี้มากนะ เขาคิดแล้วว่าทำยังไงดีการดูดฝุ่นเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นจะดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณมองไม่เห็นฝุ่นแม่งจะดูเจอไงวะเขาเลยคิดค้นแสงสีเขียวขึ้นมาเป็นแล้วก็มี Fluffy Optic ตรงเนี้ยเพื่อทำให้เรามองเห็นฝุ่น แล้วมันคือใครใช้ทุกคนร้อยทั้งร้อยบอกว่ามันดีมาก ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาดีขึ้นเห็นชัดขึ้น 2 เท่าครับไอหัวเก็บเส้นผมเนี่ยผมยาวขนสัตว์ไม่ต้องห่วงไม่พันกันมันน่าเบื่อไหมเวลาดูดแล้วพันกันต้องมานั่งแบบแงะใช่ไหมมันดีไซน์เพราะมันเป็นทรงกรวยไงไม่ใช่ตรงๆนะมันเป็นทรงกรวยไม่พันกันบ้านที่มีทั้งพื้นแข็งและพรมเนี่ยผมมันก็ชอบเข้าไปอยู่ตามพรมไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่เรามองไม่เห็นบ้างมันจะมีนี่ฮะไนลอน2แบบเนี่ยนะครับนี่ตรงเนี้ยแข็งอันนี้นิ่มหน่อยและเกลียวที่ออกแบบมาเนี่ยมันก็คือเป็น hair removal โอ้โหชิโร่ ทำไมขนมันเยอะอย่างนี้วะ โอ้โห มันดีไง คือมอเตอร์เนี่ยแรงดูดเขาทรงพลังมากตัวเนี้ยนะ มอเตอร์อยู่ข้างในเนี่ย Hyperdymium นาทีหนึ่งเนี่ยคำนวณเลยหมุนได้ 125,000 รอบ วิหนึ่งหมุนได้ 2,083 ครั้งอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหมุนตัวเลขให้ดูนะว่าจาก 0 ถึง 2,000 อ่ะภายใน 1 วินาทีจะเป็นไง บ้ามากเลย เทคโนโลยี Root Cyclone 11 ตัวเลย นี่คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าสร้างแรงหนีศูนย์กลางที่มีกำลังแรงถึง 100,000 G เลยนะกำจัดฝุ่นออกจากกระแสลมนะครับ พร้อมแรงดูดคงที่ต่อเนื่องครับ แล้วตัวนี้แบตใหม่ มันมีโหมด Auto Eco Boost เนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้มันพัฒนาขึ้นอีก สามารถใช้งานได้สูงสุดตอนนี้นะ ถึง 60 นาทีเลย คือแบตเตอรี่เนี่ยเขามีถึง 7 เซลล์นะครับ มันสามารถซื้อแบตเตอรี่เสริมมาใช้ทำงานร่วมกันได้ด้วยแบตเตอรี่เสริมก็อยู่ตรงนี้ที่ตูดนี่คือแบตนะฮะใครอยากจะแบบ hardcore มากก็ซื้อแบตเสริมมาเลย นี่เขาบอก washable HEPA filter ถอดให้ดูก๊อกน้ำให้ด้วย โอ้โหน่ารักเห็นนะโอ้ยคือ HEPA filter เนี่ยมันก็คือระบบการกรองแบบหลายชั้นนะครับ ที่ปิดผนึกมิดชิดเลย เขาจะกำจัดฝุ่นที่เรามองไม่เห็นนะครับ แล้วเขาจะกระจายอากาศที่สะอาดกว่าเดิมออกมาเนี่ย เพื่อให้บ้านของเราเนี่ยเป็นมิตรต่อสุขภาพยิ่งขึ้นครับ ดักจับได้ถึง 99.99% นะครับ ของอนุภาคขนาดเล็กถึง 0.1 ไมครอน ผมมีปัญหาเรื่อง dust mite มากนะฮะ หลังจากที่ใช้พวกนี้ก็คือว่ามันสามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กพวกสารก่อภูมิแพ้ละอองเชื้อราไอไรฝุ่นตัวเลวทั้งหลายเนี่ยนะฮะแล้วก็พวกสะเก็ดผิวหนังของสัตว์เลี้ยงด้วย ตัวนี้คือทำได้ครับ แล้วมันก็บอกข้างหลังที่ตูดด้วยนะ ผมชอบที่มันแบบเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะบอกเลยว่าอะไรเป็นอะไร ชอบมากเวลาดูดเนี่ยดูดที่พื้นเรามองไม่เห็นใช่ไหมสมมติมันเจอฝุ่นขนาดเล็ก มันก็จะบอกว่าเนี่ยตรงนี้ฝุ่นขนาดเล็กเยอะนะครับรายงาน real time ให้เลยแม่งเจ๋งมาก การใช้งานเป็นไง มันคล้ายๆเดิมเลยการใช้งานก็คือกดปุ่มเดียว เครื่องดูดฝุ่นบางประเภทมาถึงส่งให้ใครใช้ กดไงคะเปิดไงคะนี่ใครๆก็ตามเห็นไหมเปิดปึ๊ด ปึ๊ดควบคุมพลังดูดด้วยปุ่มเดียวครับ สลับมือไปมาได้ไม่เมื่อยนะครับ แบตเตอรี่เห็นมาถอดได้เปลี่ยนได้ง่ายด้วย กดครั้งเดียวครับ ฟินมากเทฝุ่นก็ง่ายมากนะครับ อันนี้ดันปุ๊บเทฝุ่นชุบๆเสร็จแค่นั้นจบนี่นะคะเจ้าตัวนี้นะ สามารถล้างทำความสะอาดได้ครับ ถอดมาได้ไม่ยาก เนี่ยดูดิเห็นไหมกลับปุ๊บถอดเลยเนี่ยฮะอ่ะเรียบร้อย ใส่ล้างง่ายๆไอ้เจ้าตัวที่เป็นหัวที่มันขัดพื้นเนี่ยสามารถถอดออกมานะครับทำความสะอาดได้ง่ายมากเลย คือสามารถใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในบ้านได้เลยนะครับผสมน้ำแล้วก็ใช้ตามนี้ได้เลย แล้วก็จะมีถาดรองให้เลย ช่วยรองน้ำแล้วก็จัดเก็บหัวลูกกลิ้งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับแท่นวางนี่นะคล้ายๆเดิมครับผมก็มีอยู่ข้างบนนะฮะติดบนแท่นชาร์จผนังนี้พัวโพนิดนึงต้องติดต้องยึดสกรูนิดนึงครับเขาจะมีเซตสกรูมาให้แล้วก็ปุ๊บเรียบร้อย สุดท้ายก็คือเป็นน้ำหนักเบาคล่องตัวนะครับดูสิอ่ะเดี๋ยวผมก็สาธิตใช้ดูนะหัว Dyson Submarine เนี่ยนะครับดูดได้ทั้งแห้งและเปียกเลยเราจะตามเลย ปึ๊ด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 ลอยลอย หน้าขาวเลยดูคนละดูคนละ ก็ออกมาโอเค ก็ happy มากครับกับ Dyson ตัวนี้นะ ก็รีวิวเร็วๆให้ฟังไม่ถึง 10 นาที ราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับ 36,900 บาท คุณมีเครื่องดูดฝุ่นเรื่องอื่นน่ะแล้วสนใจเนี่ยผมแนะนำถ้าคุณมีคนสัตว์สิ่งของเนี่ยรับรองว่ามันก็มีฝุ่นนะตามมาแนะนำมากๆ คะแนนนะครับ ดีไซน์การออกแบบผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ ตัดไปเพราะว่าไอ้ตัวนี้แม่งไม่มีไฟให้นะฮะชอบแท่งทองมากเลยนะ แท่งเนี้ยมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฮะศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง มันก็คือใช้ complementary color นะ ส้มฟ้ามีการแบบมีการ contrast กันนะครับ แต่ผมจริงผมไม่ชอบปุ่มแดง ปุ่มแดงมันทำให้เห็นชัดเจนว่าคือปุ่มกด แต่สุดท้าย overall นะครับ ผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลย ชอบที่ตัว Fluffy Optic มีแรงขึ้น 3 เท่านะครับ ราคาเนี่ยเอาจริงๆมันไม่แพงมากสำหรับเลเวลนี้นะ แต่มันไม่ถูก ราคาเนี่ยให้ประมาณ 7.5 ราคาความซื้อง่าย 7.5 ชอบที่มันมี submarine ด้วย แต่ไม่ถูกนะฮะ แต่มันดีมาก ถ้าจะซื้อนะครับก็มีช่องทางเยอะนะครับ ดูใน Facebook YouTube ลิงก์ข้างล่างนี่เลย Dyson is best Subscribe ให้ผมด้วยครับ
Subscribe subscribe subscribe.
Dyson Detect Slim Submarine.
Dyson V12S detect slim submarine.